กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะในช่องของสมายนะคะเพื่อนวันนี้นะคะเรามาเล่นเกม Caishen Wins พกเงินมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะ มาทุกคนเราขอเริ่มซื้อฟีเจอร์เลยละกันนะ ขอซื้อฟีเจอร์ที่ สาม บาทนะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะเล่น bet เยอะคือแตกยากมากๆเลยนะคะ ต้องลองแบบเล่น bet น้อยดูนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าซื้อในรอบนี้นะคะ มันจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มอะไรยังไงนะ ก็ต้องมาติดตามคลิปนี้กันให้ดีนะคะทุกคน มา ซื้อไปเลยนะ จบๆ ไม่ต้องไปปั่นให้มันเสียเวลานะคะทุกคน เออลองเล่นดูไหมอ่ะ จัดไป หลับตาข้างนึง เออ ได้อยู่พอ กลัวนะทุกคน กลัวนะ รอบที่แล้วคือหมุนไปคือไม่เคยตันสักที ลงดำตลอดนะคะ อือหือ bet น้อยก็สามารถแตกได้นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้อง bet เยอะนะ ถึงจะ bet เยอะ ช่วงนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่ามันแตกยากมากๆ โอกาสที่จะแตกก็คือยากจริงๆนะ คือลองมากับตัวแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนไม่เชื่อก็ต้องไปลองเล่นกันดูเองนะ เออ จัดไป นี่ อือหือ ได้อยู่ทุกคนร้อยกว่าบาทนะคะ มา หนึ่งร้อยสองบาทนะคะทุกคน เหลืออีกสามรอบสุดท้ายของเราในวันนี้นะ ถ้ามันไม่แตกก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะทุกคน ก็ช่วงนี้ต้องบอกกันตรงๆนะว่าเกม Caishen เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกยากเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมได้ร้อยสี่สิบห้าบาท โอ้โห เสียดายอ่ะทุกคนมา เมื่อกี้เราซื้อไปเท่าไหร่นะ เราซื้อไปร้อยห้าสิบขาดทุนไปห้าบาทนะคะ เดี๋ยวเรากดเองนะ เพิ่ม bet ไปที่ห้าบาทนะคะทุกคน จะเล่น bet เยอะอะไรยังไงก็แตกยากนะคะ ช่วงนี้นะ ก็ขอแนะนำให้เล่น bet ต่ำๆนะคะทุกคน ค่อยๆเล่น ค่อยๆไปเรื่อยๆนะ เออ ถึงจะได้เงินนะคะ มา เอ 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 มา เออ สุดติ่งเจเข้า โอ้โห มาขอสวยๆดอกนี้ ขอสวยๆลูก โอ้โหนะยี่สิบสามบาทนะคะทุกคน ขอกดแบบออโต้นะ ห้าสิบรอบจัดไปค่ะ พันตา <laughs> มาดูนะคะว่าสูตรออโต้ของเรานะ จะสามารถได้กำไรหรือเปล่า อย่างว่าวอะบอกเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แจกเครดิตฟรีเลยนะคะ เข้ามาขอกติกากันเยอะมาก แต่ก็ไม่ทำตามกติกากันเลยนะ สมัยก็ของดแจกแล้วกันนะในช่วงนี้นะคะเพื่อน ขี้เกียจตอบด้วยแหละ แบบขอมาแล้วก็ไม่ทำตามนะคะ เออ เก้าสิบสองบาทดอกนี้ได้อยู่นะ อืม โอ้โห เอเข้า โอ้ เสียดาย ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ อือหือ อือ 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 มา ศูนย์แล้ว ไม่เข้าสักทีนะคะทุกคน กดเลเซอร์ไปเลยนะ มา เดี๋ยวลองกดเองดิ กดแบบออโต้ด้วย แล้วก็กดเองด้วยนะคะทุกคน เริ่มแล้ว จี๊ดจี๊ดแล้วหัวในตอนนี้ เออ อังเปา อังเปา คิวเข้าลูก คิวเข้า โอ้โห ยังดีนะทุกคน ยังได้อยู่นะ อื้อหือ ชิงชับ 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 เออ สามแล้ว อีกตัวเดียว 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 โอ้โห เย็ดแม่ โอ้ย ตึกตัก ตึกตัก เลิกลากมากตอนนี้ โอ้โห นึกว่าจะเข้านะทุกคน โอ้ย การหายใจกันแบบเกือบจะจบชีวิตกันเลยนะ มา จะลองแบบ ปั่นออโต้แล้วกดเองดูนะคะทุกคน อื้อหือ แปะนอนไม่เข้าเลยวะ อ่ะ แหลกนะคะ แหลกแล้วนะ มีการแหลกเกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม เฮ้ย ยังไง โอ้โห แหลกอะ เออ อื้อหือ เสียดายมากแม่ เดี๋ยวเราจะกดเองนะคะทุกคน อืม วาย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  โอ้โห นี่ได้อยู่นะทุกคนก็ยังดีกว่าไม่ได้กำไรนะคะ มากดไปเรื่อยๆเลยนะ ก็อาจจะมีเงียบกันบ้างนะคะ คือรุ้นมากในการกดในรอบนี้นะ กดทีแป้นพิมพ์เกือบพัง หู มาให้หน่อยดีวะ คิดถี่เท อืม ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะนี่บอกตัวเองแล้วนะคะ <laughs> บอกตัวเองแล้วนะล่าสุดบอกตัวเองแล้วนะ ปาเข้าหือ หู แจ่มวาวนะดอกนี้แจ่มวาวนะคะทุกคน แตกยากอันเนี้ยเฮ้ยอาเปะมาว่ะ เออ โอ้โหคิวคิวคิวลูกคิวคิวคิว แปะมาได้สิบสี่บาท งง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 ในดงดงดงเลยนะทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยมาอีกแล้ว เออวะ มาอีกแล้วเด้อสู โอ้โหอาหาสี่สิบแปดบาทโอ้ย my god เออ หืมเอเข้าเอเข้า โอ้โห อ่ะร้องอะไรนักหนาล่ะลูกเอ้ย ใครที่เลี้ยงแมวแล้วน้องแมวแบบร้องขนาดนี้ร้องดีมากๆไม่รู้ต้องการอะไรพอเข้ามาแล้วก็คือแบบ ไม่เอาอะไรร้องอย่างเดียวนะทุกคนแบบไม่ได้อยากเข้ามาหาเราแต่เข้ามาอยากเข้ามาทำไมก็ไม่รู้เออใครที่เป็นทาสแมวอยู่นะคะก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าน้องต้องการอะไรกันนะคืองงมากก็เพิ่งจะเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงแมวด้วยนะบอกตรงๆเลยก็คือแบบไม่รู้ว่าน้องต้องการอะไรนะคะเพื่อนๆใครที่เป็นสาวกทาสแมวก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็คืองงมากไม่รู้น้องเป็นอะไรร้องดีมาก น้องเพิ่งอายุจะสามเดือนเองนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมได้ยินเปล่า ไม่รู้ต้องการอะไรนะคะน่ะขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ต้องการอะไรนะคะ เป็นไรลูก ฮะ เนี่ยน้องเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนงง ไม่รู้ต้องการอะไรนะ เป็นไรลูก อ่า อย่าเดี๋ยวสล็อตมันอันนี้ลูกเอ้ย อย่านะอย่านะ จับปาดจับฟาดได้ไหมเนี่ย ไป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  เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวออกไปหาแป๊บนึง เอาเงินก่อน จะกินไหมเนี่ยหนมอ่ะ หืม ณ จุดจุดนี้เราก็ยังไม่ได้กำไรเลยนะคะทุกคน เป็นไรล่ะลูกเอ้ย มาซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะทุกคน สองร้อยห้าสิบบาท ตัดปัญหาแม่งเลยนะ กดยากเหลือเกิน อ่ะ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 เอามือจับกันไว้ลูก เอามือจับกันไว้ อ่ะ เล่นเกมดูนะคะ เออ ได้อยู่พอคูณสิบพอนะ <laughs> กลัวนะทุกคน กลัวจริงๆ กลัวแบบจริงจังเลยนะ เออ โอ้โห สองร้อยสี่สิบมาแล้ว ไป เอาไว้ เอาว้าว เออ โบ๊ะบ้า บอกเลยโบ๊ะบ้าแล้วตอนนี้ เปรี้ยวเยี่ยวลาดเลยนะ มะพร้าวก็ยังต้องงงนะคะ <laughs> ให้กำไรอยู่ อ่ะ เศร้าหรอกนะ จะกินไหมขนมอ่ะ อุตส่าห์เล่นเอาเงินอยู่นะเนี่ยลูก อย่าร้อง ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนที่น้องๆ น้องแมวของเรามากวนนะคะ น้องเป็นพันธุ์วิเชียรมาศนะ ร้องดี ร้องตะหน่าย ร้องคักโคตรโคเลยนะ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทดอกเดียวก็เอาอยู่แล้วนะตอนนี้ เออ มา อือหือ โอ้โห เสียดาย เอ น่าจะเข้าแทนสิบเนาะ ทำไมอาแปะไม่มาเลยวะ แปะมาหน่อยดี ไปมุดหัวอยู่ทางไหนเนี่ยแปะ เออ โอ้โห ทุกคน เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบสองบาทนะทุกคนที่เราได้มา อ่ะ ก็ขอไม่ไปต่อละกันนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่น Caishen Wins ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้เล่น bet ต่ำๆแบบสมายนะ เพราะว่าช่วงนี้ bet สูงแล้วมันเล่นยากจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองกับตัวเองนะ แต่ก็ไม่ได้ชักชวนน้องๆมาเล่นตามนะ อายุถึงไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมคลิปนี้ ไม่ก็มีผู้ปกครองให้คำแนะนำในการรับชมคลิปนี้นะจ๊ะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ ถ้าหากว่าเราจะลงคลิปของเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้ด้วย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย